มีนาคม 2568 ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้พอดีโชคดีนะครับ ว่าพ้อปู่วัดภูต้องมนต์พี่น้องนะครับ จะมาถามปู่นะครับ จังใดปู่ คือว่ามีแนว มีเรื่องจะเล่าให้ฟังบ่ปู่
มีอัน คันว่าโชคลาภมันก็เสี่ยง การเสี่ยงเนาะ ก็สิเว้าสู่ฟังล่ะ
ครับผม เป็นแนวทางปู่ ครับผม
เป็นแนวทางไป มันก็ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วเด้ปู่
29 เนาะ
30 เลยเด้ปู่
30 แล้วเด้ค่ะปู่
โอ้ 30 แล้วเนาะ
ค่ะ
30 มีนาคม
ใกล้แล้วเนาะ
ใกล้แล้วครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 ครับ
คือหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านเนี่ยพอดีไปงานอันยกช่อฟ้าสมโภชฉลองอันโบสถ์
ครับ
อยู่บ้านคำม่วง อำเภอศรีธาตุ
ครับปู่
ไปแล้วก็เลยเอารถคันนี่ล่ะไปจอดไว้คันดำเนี่ย
รถปู่นี่บ่ครับผม
เออ จังไปถ่ายเอาทะเบียน
ครับผม
เออ ไปจอดไว้ต้นม่วงใหญ่กว่าต้นนี้อยู่นี่
ครับ
ใหญ่กว่าต้นนี้สูง
ครับ
บาดนี้มันก็หมากดกเนาะ หมากม่วงน้อย
ครับผม
มันหมากดก
ค่ะ
บาดนี้งาก็ส่ำต้นเสานี่ล่ะ เสามหาตีนี่
ครับ
บาดนี้ พระก็กำลังพอดี กำลังสิเตรียมสิสวดมนต์แลงนี่ล่ะ
ครับผม
พระก็กำลังสวดมนต์แลง ญาติโยมก็กำลังมาติดทองลูกนิมิตอยู่
ครับ
บาดนี้นั่ง พอดีนั่งฉันกาแฟอยู่กับหลวงตา อันเสาเจ้าอาวาสเพิ่นละ เจ้าอาวาสวัดบ้านคำม่วงนั่นล่ะ บาดนี้งาม่วงขาดลงมาเลยเนาะ งาม่วงบ่เห็นเด้ ว่ามันขาดน่ะบ่เห็นดอก
ครับปู่
แต่ว่านั่งอยู่ในศาลาสิ ปู่เสาว่า โอ้ย งาม่วงลอยมาแต่ไสว่าซั่น
ครับ
พอดีปู่ก็เลยเหลียวไปเห็นคาบ้านนี่ล่ะ สิฮอดหลังคารถเจ้าของน่ะนะ
ครับ
ใส่เต็มๆเลย กลางเลย ดังฮ่อมเลย หมากแตกออกไปคนละทาง เอ๊ะ รถบ่อันบุ้มหมดแล้ว มาเบิ่งรถบ่เป็นหยัง
รถบ่เป็นหยังติปู่
แม่น โอ้ โยมอยู่หั่นแตกตื่นหมด โยมอยู่หั่นมันดังแฮงคักดังคุมเลย
ครับ
ว่ากระหึ่มเลย โยมกำลังปิดทอง กำลังแม่ค้าแม่ขายหลั่งมาเบิ่งหมด
ครับ
ค่ะ
ไอ้แม่ออกแม่ตนแม่ขาวหยังหลั่งมาเบิ่ง ป๊าด รถบ่บุ้มหมดหรอก เขาว่า โอ้ รถจังได๋มาแข็ง ถ้ามีหยังปู่อยู่ในหั่นพะนะ
มีของดีว่าติปู่
แม่น เบิ่งงาไม้พี้นะ
ครับ
ค่ะ
เออ แต่ว่าเขาเงิดรถบ่เป็นหยังนะ มันลงมาหมดงาหมดพวงเลย
ครับ
หักลงมาเลย บาดนี้ ไอ้มูลเหตุมันก็คือ อัน เขาก็ทายเอาทะเบียนแล้ว
ทะเบียนบ่ปู่
เออ เขาว่า โอ้ เขาให้โชคคักๆ เด้อ
ครับ
แต่ว่าหมากม่วงน้อยเก็บได้ เก็บวางได้อยู่วางสามสอบนี่ล่ะ หมากมัน
ป๊าด
แสดงว่า
รถไอ้หักมา
งาใหญ่คักเนาะ
แม่น ลงมาเลย หมากม่วง ลงมาหมดเลย
โอ้
ฟีดไป
ครับ
ฟ่วงไปเด้อ มันดังคมเลยเนาะ
ใส่หลังคารถเลยมันบ่
ใส่ตรงๆ เลยเนี่ย
บ่บุบบ่หยังบ่
บ่บุบบ่หยัง เออ งาก็เสียบดินเกเรเลยงา
โอ้
แล้วก็ได้งัดออกพุ้นแล้วนั่น งัดออกจากปกรถเลย
ปกรถเลยบ่ปู่ เดี๋ยวจังไปเบิ่งทะเบียนรถปู่นะท่านผู้ชม
พากันงัดออก บาดนี้
บ่มีฝนบ่มีลมบ่ปู่เมื่อวาน
บ่มีลม นิ่งมิด นิ่ง อิงติ่งเลย ไอ้จนเงือด พากันเงือดหมดว่ามันหักลงมาได้จังใด
ป๊าด
ครับ
ว่าแม่นฝนตกแม่นหยังก็บ่แม่น
ฝนตกอีหยังบ่มีเลย นิ่งเลย หมู่บ้านเนี่ย ฮ้อนก็ฮ้อน
รถบ่บุบบ่หยังเลย
รถบ่เป็นหยังเลยลูนหน่อยๆ
เป็นฮอยเป็นหยังๆ
ลูนหน่อยๆ
ขูดหน่อย
ขูดหน่อยๆ ปกติเขาว่าคันปานนี้นี่รถนี่มันสิบี้ลงเลยเด้
แม่นครับปู่ เออ งาใหญ่บ่ปู่ งาบักม่วง
ห้อยนี่ ซ้ำเสา
ป๊าด ซ้ำเสา
เออ
ทึ่ง
คิดเบิ่งพ่วงมันปกรถ เอา เจ้าว่ามันใหญ่ปานใดปกรถเนี่ย หมากนั่นเก็บได้สามสอบกว่าหมากมัน
ครับ ป๊าด ท่านผู้ชม
เออ บักม่วงน่ะสอบปุ๋ยนี่ คิดเบิ่งโลดตอน
แสดงว่ารถปู่นี่แข็งแรงเด้นี่ รถปู่นี่
โอ้ย แข็งแรง ปาฏิหาริย์
หรือปาฏิหาริย์เนาะปู่เนาะ
อันหนึ่งกับปาฏิหาริย์ก็แม่น ว่าความคงทนของรถก็แม่น
ก็แม่นติปู่
เออ คือว่า
โอ้ คนนี่มา
ห้อยคนก็ถ่ายเอาทะเบียนแล้ว
ลุ่มเบิ่งเลยบ่ปู่
เรียงคิวถ่ายเลย
โอ้
เรียงคิวถ่ายทะเบียนรถ ทะเบียนรถนี่ 87873
ตัวใดก็ปู่
878 ฮะ เบิ่งดู เออ 78 73
8 73
78 73 873 นะ
873
นะ อันคันที่หลังนะ 873 ก็ 878 เต้าเนาะ คันแม่นอีกอันหนึ่งก็ได้ ตัวหน้า คันแม่นอันหนึ่งก็ได้
7873
แม่น
แม่นบ่ครับ
แม่น มันเคยอันออกครั้งนั้น อันนายกไอ้เทศบาลอันตลาดอันอีหยังก็ทางเขานี่ไหม ตลาดไอ้อีหยังก็ตลาดอยู่อุดรนี่ไหม ตลาดเมืองทอง เออ ตลาดเมืองทอง
ค่ะ
นายก เพราะว่าเราอันเฮ็ดนำอาจารย์อยู่
ครับ
วัดนี่ นายก ค่ะ คุณ เราถืกล้านหนึ่งคน
โอ้
แล้วก็เมียถืก 500,000
ครับ
ออกหลายเทื่อเลยเด้
โอ้ ออกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ค่ะ
ทะเบียนนี่ออกหลายเทื่อ
เขาเคยได้เงินล้านนำแล้ว บ่แม่นออกหลายเทื่อ ได้เงินล้านเงินแสนนำแล้ว ทะเบียนรถเราน่ะ
ค่ะ
เอา
ดังกว่านี้ <laughs> อันนี้ดังเพราะแปะนี่เนาะ อันนี้ดังระเบิดไปเลยเนาะ
ค่ะ
เออ มันลงมาเบิด
ลงมาแฮงเลยบ่ หมดงาเลยบ่
เอ้า ยอดแม่พุ่น ยอดต้นม่วงพุ่นแม่ ซ้ำพุ่นแม่
ครับ
ค่ะ
สูงกว่าต้นขี้เหล็ก เอ้ย ต้นกระเดาอีกพุ่นแม่ เออ
7873 เนาะปู่เนาะ
จังไปถ่าย
เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งได้ท่านผู้ชมเด้อรถปู่ แต่ว่ารถนี่บ่เป็นหยัง บ่บุบบ่หยัง ท่านผู้ชม ปู่ว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ ก็เขาก็ว่าปาฏิหาริย์หมด
ครับ
ค่ะ
เพราะว่างานสมโภชฉลองโบสถ์เด้ คนบ่หน่อยเด้ คน
คันนี้ครับปู่
เออ คันดำน่ะ เออ โอ้ย ดังกระหึ่มเนาะ โอ้
แต่ว่าปู่
ตกใจหมดเลย
ครับ ตัดให้หางเดียวเลยบ่ปู่ 873 นี่เลยบ่ปู่
873 นี่ครับ
873
เออ ก็มันเคยออก 873 เด้ตรงๆ
ครับผม
เลยเด้
ค่ะ
เออ งวดนั้นก็ได้ งวดนั้น งวดนั้นฝากระโปรงดีดขึ้นงวดน่ะ ไปกับมหา ฝากระโปรงดีดขึ้น กระจกหมุนเล่ๆ เลย แต่ว่าคนบ่เป็นหยัง
ครับ
โอ้ สาธุเนาะปู่ เป็นจัง
เออ รถพ่วงสวนมา รถพ่วงสองพ่วง
ค่ะ
ไอ้แล่นต่อกันมา ให้ว่าขับรถไปกับความมืดเลย รถแล่นประมาณ 90
ครับ
ไปจอดได้ประมาณ 2 กิโลกว่า <laughs> ขับไปเลย มาหานี่น็อกแล้วนะ เออแล้วมา แต่ว่าปู่ยังขับรถเฉย <laughs> เลขออกมาห้วยสามตัวเต็มๆ แล้วมันออกดูคือหยัง
เอานะครับท่านผู้ชม หาได้โชคนำปู่ท่านผู้ชมนะครับ ปู่ว่าเคยออกดู ทะเบียนรถ ถ้ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นจังซี่พี่น้องนะครับ ปู่ว่างาบักม่วงงาใหญ่เทิงลูกก็เต็มงาท่านผู้ชม ไปงานบวงสรวงพร้อมแม่นบ่ปู่
งานอันสมโภชโบสถ์ยกช่อฟ้า
ครับ บ่มีลมบ่มีฝนท่านผู้ชม
เออ วางลูกนิมิตเนี่ยบ่ทันนอนอยู่นี่
ครับปู่
เออ นั่งอยู่หมดคืน คืนนี่
สลึมสลือ
โอ้
มาตี 3 มาฮอดมหา
ครับ
มาก็มาพิงเลยว่าเถาะ ลงจากหั้นกลับมาฮอดนี่ก็มา คันเข้าวัดนี่คือสิยาวนะ
ครับผม
เพราะว่าสิติดงานอยู่บ้านดุงอีก งานบวงสรวง
ครับ
เออ ก็ไปต่องานบ้านดุงอีกเด้
ค่ะ โอ้ ใหม่ๆ เลยตัวนี้ค่ะ
เอ้า ก็มานี่ ของก็จอดรถนี่
โอ้ เนาะ
เออ มื้อวาน
มื้อวานนี่บ่ปู่
มื้อวานยามมื้อแลงซ้ำแหม ปู่สิออกมาแหม
เอาท่านผู้ชมนะครับ
ปู่สวดมนต์แล้ว ปู่สิออกมาแหม
ค่ะ
แต่ว่าบ่เลย บ่ได้ออกมาเลย ปู่เสาเลยนิมนต์ขึ้นนั่งต่อ
ครับ
ก็เลยสอดแจ้งเลย
ครับผม ปู่ว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์ตัว
นะครับ ทะเบียนรถปู่ 7873 ท่านผู้ชม นะครับ ปู่ว่านี่ละเคยออกนะครับผม 873 บ่าวเฒ่าก็ตัดให้นำ 73 8783 หรือผู้ใดมักในนี้ก็สลับเอา
สลับเอาเลย
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะพาย่างไปเบิ่งทะเบียนรถปู่
ไปเบิ่ง
งาบักใหญ่ปู่ว่า รถเป็นฮอยน้อยเดียว
ว้าย คันไปถามอยู่หั่นเขาเงิดหมดพุ้นแหล้วนะ ซาลือหมด
ซาลือหมดปู่ คนมางานนี่ลุ่มเบิ่งหมดเลยบ่ปู่
บ่ว่าแตะลุ่ม
ถ่ายทะเบียน
เรียงแถวมันหุ่มหลายโพดนะ ซุ่มอยากถ่ายเอาทะเบียนนะ
ครับ
เออ คือเรียงแถวได้เรียงแถวเอานะ ถ่าย
ครับ
<laughs> คนไปงานสมโภชโบสถ์ไหม มันหน่อยมือหึงเนาะ
ครับ งาใหญ่ลงเลยสำหรับปู่
แม่น
เอา นะครับ
ดังกระหึ่มเลยเนาะ บาดเดียวเนาะ <laughs> โยมอยู่หั่นตะลึงหมดเลยเนาะ โยมนั่งคณะกรรมการก็นั่งหันหน้ามาพอดีเนาะ ตะลึงหมดเลย เพราะบ่เห็นรถเลย
ครับ ปู่เลยมั่นใจนี่เลยบ่ปู่
แม่น
ทะเบียนรถนี่เลย
แม่น
เอาท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับ 873 ทะเบียนรถปู่นี่ 7873 ไปเดี๋ยวบ่าวเฒ่าไปถ่ายทะเบียนรถปู่ให้เบิ่งก่อน
สัตว์ก่อนมัน
ครับผม
อันยางหมากม่วงยังเต็มอยู่นะ
โอ้ ยางหมากม่วงยังติดอยู่ท่านผู้ชม
อ้าย ยางหมากม่วงยัง
มันใส่ข้างหน้า
7873 เนาะค่ะ
นี่ใส่กลางครึ่งเลย
กลางหลังคาเลย
เออ เห็นบ่ ห้อยผูกแน่ เห็นบ่
ครับปู่
ใส่นี่เลยนี่ เต็ม ครับ เต็มเลย ปกลงเลยมันงากะเกเรอยู่เทิงพุ้น
ครับ
จังงวยลงมา
บ่เป็นหยังเลยตัวนี้ปู่
บ่เป็นหยัง
ป๊าด
บ่มีฮอดฮอยเนาะ
บ่มีฮอดฮอย
บ่ คันบ่เบิ่งบ่คักก็บ่มีฮอดฮอยเนาะปู่เนาะ
บ่มีฮอดฮอยปู่ บ่มีฮอดฮอย
บ่ได้มีแน่หน่อยนึง
นี่
ค่ะ
7873 ท่านผู้ชม ปู่ว่า
เห็นว่านี่ฮอยขูด
โอ้ ถ้ามีเหตุการณ์จังซี่ปู่ว่าท่านผู้ชม
นี่เห็นบ่
โอ้ ขูด
เป็นฮอยอยู่
บ่หลาย
บ่หลายปู่ บ่หลาย
นี่ล่ะ นี่หม่องมันหนักแน่ เห็นบ่
ป๊าด มาใส่ หล่นใส่เต็มรถเลยตัวนี้
เต็มเลย หอยปกเลยจังวะ
ครับ
โอ้ มันเลื่อน
เออ เนาะปู่ ปกรถจังวะ
เอาท่านผู้ชมนะครับผม กราบขอบคุณ ขอบคุณปู่
งาใหญ่ๆ จนเขางงไปหมดเลย เดี๋ยว
ครับผม
งัดออกจาก
เป็นฮอยอยู่ปู่ เป็นอยู่นี่ เป็นด้านหน้าอยู่
เลื่อน ท่านผู้ชม ซื่อ
เลื่อนนี่ เห็นบ่
ครับ
นี่มันถากลงมาหมดเลย
ครับ
นี่ เห็นบ่
ท่านผู้ชม กราบขอบคุณ ขอบคุณ
เลยจังว่าสิ เห็นบ่ พูดนะ
ครับผม
มันแข้งลงมาจังซี่นะ ครับ แข้งลงมาเลย
เอากราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชมนะผม หาได้โชคได้อพี่น้องเด้อ ปู่ว่าปาฏิหาริย์นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์จังซี่ทะเบียนละปู่ว่าเลขทะเบียน
เคยออกปู่ว่าฮอดสามตัวปู่ว่า
7873 ครับ
โอ้ ออกสามตัวนี่ 873 นี่
ค่ะปู่
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
377 นี่ก็ออกนี่
ค่ะปู่
นะครับผม
วางงวดวาง
เมษายน 2568 ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หาได้โชค
เอาค่ะท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู่นะคะ ให้ได้โชคได้หมานำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ่เป็นหยัง